นี่ทำค้างให้เขาแล้วนะ นี่ลูกนี้กำลังกินเลยเนี่ย ดูด้านนี้ นี่ ลูกนี้ก็สวยพอดีกิน ก็จะมีทางด้านนี้ นี่ ด้านนี้ก็ทำค้างให้แล้วเหมือนกัน เมื่อก่อนนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเลื้อยตามธรรมชาติของเขา ก็มีหลายลูกนะ มาดูด้านนี้มั่ง นี่ <laughs> ดูสิเนี่ย ห้อยตรงเตง ต้องมัดเขาไว้ นี่ลูกนี้ใหญ่มาก นี่ นี่ก็เล็กๆ มีหลายลูก ยังมีลูกน้อยๆ เป็นดอก กำลังเป็นดอกก็มี อันนี้ยังเล็กมาก ปลูกง่าย ยอดนี่ก็เอาไปผัด ไปลวกจิ้มก็อร่อยมากเลย จิ้มน้ำพริก ชอบจิ้มน้ำพริก นะขนาดเนี้ย เล็กขนาดเนี้ย จิ้มน้ำพริกอร่อย ชอบแบบเนี้ย